อรุณสวัสดิ์เช้านี้มีใครอยู่ในคอกเป็ดคอกไก่เอ่ย เช้านี้เรามียุวเกษตรกรตัวน้อยมาช่วยเก็บไข่เป็ดจ้า ไหนขอดูหน่อยสิคะได้ไข่กี่ฟองแล้ว โอ้โห มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ด้วย นู่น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 ลูก ระวังหัวทิ่มนะจ๊ะ อ้าว นี่อีกลูกหนึ่งลูก นี่ด้วยค่ะ นี่ด้วยค่ะ โอ้ ได้เยอะแล้ว ทางนู้นเก็บหรือยังคะ ทางนู้น ทางนู้นที่ต้นมะนาวค่ะ <laughs> มีไหมลูก เก็บแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ ไม่มี อ๋อ วันนี้ไม่มี โอ้โห ดูน้องเป็ดตามลูกกันใหญ่เลย ดูดิ นี่ ดูฝูงเป็ดสิคะ อ้าว ฝูงเป็ดกินข้าวต้มจ้า กินข้าวต้มตอนเช้า ลูกเป็ดน้อยๆ เดี๋ยวเราไปดูลูกเป็ดกันดีกว่า ลูกเป็ดอยู่ไหน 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 ดูลูกเป็ดสีทองกัน จ๊ะเอ๋ ลูกเป็ดกำลังเริ่มงง เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ไม่รู้ละ อะไรจะเกิดขึ้น หนูหลบแม่ที่แม่ก่อน ไก่จิกค่ะ ไก่จะกินข้าวค่ะ เขาขออาหารและ บอกสนใจฉันหน่อย สนใจฉันหน่อย งั้นเดี๋ยวคงต้องขอตัวไปให้อาหารไก่กับเป็ดก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ